สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกมสาวนาเกลือนั่นเองนะ วันนี้นะคะเราจะไป bet ที่ หนึ่งร้อย บาทนะทุกคนค่ะ แล้วก็ซื้อ future นะคะไปทั้งหมด ห้าพัน ค่ะ ได้หมุนมาทั้งหมด สิบ รอบนะคะ เรามาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ทุนคืนไหมหรือได้กำไรหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้นะคะก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะ แตกมา สี่สิบ ค่ะ ตัวคูณนะคะก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณของเรานะคะ คูณหกแล้ว เหลือหมุนอีกสี่รอบค่ะ ได้มาอีกเก้าร้อยยี่สิบค่ะ ได้มาอีก หนึ่งพันสามร้อย นะคะ แตกอีกค่ะ ได้ไป สองพันแปดร้อย ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เหลืออีกสี่รอบเนาะ แล้วก็ตัวคูณนะ คูณสิบสี่แล้วด้วย แล้วก็ได้กำไรคืนแล้วนะคะ ได้ทุนคืนแล้วนะคะ แล้วก็ได้กำไรด้วยนะ เหลือรอบสุดท้ายค่ะ เราได้เงินรางวัลรวมนะคะ มาทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อย นั่นเองนะ ไปกันต่อค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้ก็คือเบทเท่าเดิมเลยนะคะ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์เหมือนเดิมนะคะ ได้หมุนสิบรอบ ไปค่ะ รอบที่แล้วนะคะ ได้กำไรมา สี่ร้อย บาท มาลุ้นรอบนี้กันนะคะ ว่าจะได้ไปเท่าไหร่นะคะ รอบแรกนะคะ ยังได้น้อยไปนะทุกคน ไม่สะใจนะคะ ก็มาลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับรอบนี้นะ วายมาค่ะ แตกไป สองพันหนึ่ง แล้วก็ได้ไปอีก สองพันแปดร้อย ค่ะ มาอีกแล้วนะคะ แตกไป สองพันสี่ร้อย ค่ะทุกคน แตกรัวๆเลยนะคะ รอบนี้เนาะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ แล้วก็ได้กำไรแล้วก็ได้ทุนคืนด้วยนะคะ ตอนนี้นะกำไรของเรานะคะ ประมาณ ห้าพัน บาทเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าจบเกมแล้วเนี่ยจะได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ เหลืออีกสามรอบค่ะ ตัวคูณคูณสิบหกนะคะ ตอนนี้ อีกหนึ่งรอบสุดท้าย ได้มาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ แตกไปอีกหนึ่งร้อยค่ะ ได้เงินรางวัลรวมนะคะ ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ สำหรับรอบนี้นะคะ กำไรของเราก็ประมาณ แปด แปดพัน ได้นะทุกคน ก็ถือว่ารอบที่แล้วนะคะ กำไรแบบพอรับได้นะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ มาถึงรอบสุดท้ายนะคะ รอบนี้นะคะ ก็เบ็ดเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์เหมือนเดิมนะ ก็เอา เอา กำไรนะคะของรอบเมื่อกี้นะคะมาเล่นเนาะสำหรับ รอบสุดท้ายนี้นะ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วนะคะเราจะได้ไปเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะก็แตกรัวๆเลยนะคะ ได้ไปทั้งหมด พันแปดร้อย ค่ะ ได้มาอีก สามร้อย นะทุกคน เหลืออีก ห้า รอบสุดท้ายนะคะ กับตัวคูณตอนนี้นะคะ คูณ สิบสอง เหลืออีก สาม รอบค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะได้ทุนคืนหรือเปล่านะคะ ลุ้นมากเลยนะคะ เหลืออีกรอบสุดท้ายแล้ว ได้ไหม รอบนี้นะคะ เราได้เงินรางวัลรวมนะคะ มาทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะคะ เราก็ยังได้กำไรอยู่นะคะ จากที่ สาม ครั้งที่เราเล่นมาเนาะ ก็วันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ